โต่งกันตาชั่วโมง
ไอ้ไรอะแม่ โดดโต่ง นุ้ยไม่เข้าใจ
โดดถึงโต่งก็เรียกโดดโต่ง
อ๋อ โดด ตอนนี้โดดโต่งหรือ อ๋อ โดดโต่ง
หนูข้าวก็กินแหย่ไว้อันมันหนู หรือไม่กินไอ้เม็ดอะ ข้าวหรือแกตั้งแหย่ไปนั่นแล้วมันไปเก็บผลไม้มากินแล้ว มากินข้าวให้หมดเสียก่อนนะชั่วโมง เดี๋ยวแหย่ไว้อันมันนี่
แหย่คืออะไรล่ะแม่
แหย่อะไร แหย่คือกินเหลือกินทุ่ม อันเสื้อโรงเรียนก็ไม่ยอมถอด ต่อโพรกโรงเรียนนี่ขึ้นแล้ว
ถึงอะไรแล้วต่อโพรก ต่อโพรกคืออะไรแม่ หนูไม่เข้าใจ ไอ้ไรคือต่อโพรก หนูรู้แต่ต่อเช้า ถึงอะไรต่อโพรกอะ
ต่อโพรกก็ต่อโพรกแล้วไอ้ไรล่ะ ก็ต่อโพรกโรงเรียนที่ขึ้น นู่นแหละกินข้าวกับมึน หกหลาทางเสียหมดนี่ กินพรือแบบนั้นเหรอลูก กินหกหลาทาง
ถึงอะไรล่ะแม่หลาทาง
เก็บมากวาดเสียเรียบร้อยอะ กินพรือกินลึงลังหกเต็มไปหมด
ไอ้ไรลึงลังล่ะ เดินช้าๆ หรือเดินไม่ลึงลัง แม่แหลงนุ้ยว้าวุ่นมากเลย
เด็กแค่อยู่ไม่รู้เสียแล้ว ภาษาท้องถิ่น ภาษาใต้ เดี๋ยวภาษากรุงเทพฯ มาจะใช้ งงจังเลย อะไรแบบนั้นแหละ ว้าวุ่นแบบนั้นแหละ ภาษาใต้ ภาษาปู่ย่าตายายนี่ ต้องรักษาไว้เลย มา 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 เก็บเสีย เอาข้าวมากินให้หมดเสีย ไป